พี่ลึกแล้วพี่น้องครับผม
เฮ้ยมาพ่อ
ย่างมาพ่อ
คน เห็ดระโงกเหลืองซื้อเลอะอยู่ พี่น้องนี่
เน่าถิ่มก็มีเนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ
เฮ้ยมาเมื่อวานมาบ่ฮอดเกือบทำก่อนเกือบถอดได้พ้นเลยเกือบ
มาบ่ฮอดพี่น้องครับผมพี่น้องครับผม เลี้ยงสายลายอยู่บาดนี่ โอ้ยหยังใบไม้นี่ค่อยหา ในห้องใหม่บ่
เออเขาเจ้าเฝ้า
หาในห้องไปก่อน
ตัวนี้เหลืองๆนี่นะก่อน
นี่ครับผม ตัวเหลืองๆงามๆนี่ครับผม ดีนะครับจงไว้ให้
ว่ามันจงดอกเขาเจ้าเฝ้า
บ่ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วพ่อสมบูรณ์เนาะ
เขาเจ้าบ่เห็น
สวัสดีครับผมเจนสารบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีครับผมพันธุ์บุญสาบันเกิดคนพัวครับผมเดี๋ยวเอาเลยนี่
อันนี้เอา
ว่าสวัสดี
บ่จะมากับพ่อเลยพ่อสมบูรณ์
ว่าสวัสดีก็เห็นเลย
นี่ครับผม ก็เอาอันนี้กระทุงอามาอันใส่น้ำไม้ครับผมแต่กระตาครับผม
ไป
ไปเอาเอาไหม ให้มึงเอาบ่
อืมเลย
นี่ครับผม
เอาเอาเอาใส่กันฮะ ดอกนึง
ไปย่างก่อนพี่น้องผม ผมไปเอา เนี่ยพี่น้องผม มากับโอ้ยพ่อพ่อเกียเกียเหยียบเหยียบไข่จ้ะฮะ เดี๋ยวเหยียบไข่จะมันเป็นไข่มันไปทั่วเบิดบ่
โอ้แม่นดีๆด้วยนี่
นั่นดิ
เออไข่
อืม
เอาพูดอ่ะ
ฟ้าจังไข่ใหญ่บาดนี่
เออ
พูดพี่น้องผม
ขมุกขเมกอยู่แบบนี้
เนาะ กระตาหากัดแนวห้องเนี่ย อันนี้ก็บ่แม่นบ่นี่ โลกมึงเล็กนี่ บ่แม่นอ่ะคนมาก่อนเลยพี่น้องผม
คนคนออกไปก่อนแล้วเนี่ยแต่เขาบ่เห็น ฝ้าวบ่หึ
อันเขาจงแล้ว เอ้า
แม่นดอกคนห้อยคนเอา เขาเจ้าฝ้าว
เอาไปก่อน
ตัวนี้เหลืองๆนี่นะก่อน
นี่ครับผม ตัวเหลืองๆงามๆนี่ครับผม ดีนะครับจงไว้ให้
ว่ามันจงดอกเขาเจ้าฝ้าว
บ่ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วพ่อสมบูรณ์เนาะ
เขาเจ้าบ่เห็น
เก้าโมงก็เจ้ายังจงไว้เฮาอยู่ครับผม <laughs> ก็ถือว่าก็เจ้าจงกันละ
อื
ย้อนเพิ่งใหญ่บ่
มาเป็นไงไว้แท้มือวางยาหนึ่ง
หืมไม่ฝนตกเนาะ ฝนตกหากว่าแล้วพี่น้องผม ปานนั้นเขายังลุยฟ้าลุยฝนมาเก็บเสยเนาะ
ไข่
นี่ครับผมไข่มันโอ้ยพอดีเลย ปุรุปิริอยู่ นี่ครับผม อืมคือบอกมีจิ้มเอา ขี้ดินจังหน่อยครับผม ตามสไตล์พ่อสมบูรณ์ครับผม ซาซ่าได้ผ้าเลี่ยมงามครับผม
เดี๋ยวนะ โอ้คุณ
โอ้ยสอง อันนี้ว่าสองหุ่นนะ เอาเอาละ มันมีสามดอกบ่แม่นซะเนาะ
อืมมันไข่ บน น้ำมันบนมีบุเชียเบิ่ง จึงเคลียร์เบิ่งมัน
เชียเบิ่งนะ
อืมฝนมาอีกแล้วพี่น้องเลยนี่
เพราะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่เคลียร์เลย โอ้ยมาสร้างว่าแท้เมื่อวานก็สิเปียกมื้อนี้ก็สิเปียกอีกบ่นี่ เอาเคลียร์เบิ่งจังไดเนาะ เคลียร์ลามไปพุ่นน่ะ นี่ครับผมอือหือโอ้โอ้เดี๋ยว นี่ครับผม อือหือ เกิดสองดอก
อืมคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งพอดี
เขาบ่เห็นเมื่อวานยังก็มาได้เนาะ
เออมามันเป็นไข่อยู่
เพิ่งเกิด
อืมงานนี่
ยังเป็นเสื้ออยู่
อืม ไข่อยู่ ไปตองปกอยู่
นี่ครับผม
ฮะ
มา ยางเลาะๆไปแถวๆนี้แหละพี่น้องผมฝนกระตก คือเก่าครับผม ตกได้ตกดีครับผม พายุเข้าบ่พอสมบูรณ์
เออเขาอยู่เขาแล้ว
พายุมรสุม
คู่มือแบบ
ตกคู่มือครับผม แม่จักกะจักทันมาทันแม่จักไม่ได้มานำน้องพอสมบูรณ์
กรีดยาง
ไปกรีดยาง
เดี๋ยวน้ำส้ม
ทาหยอดอ่าน้ำส้มน้ำกรดนะครับผมใส่ยางอยู่ ก็โอกาส ดีครับผมครับผมจังแม่จักจังที่ ได้มานำหาน้ำใหม่น้ำมีครับผม ไปหาน้ำกันครับผม เนี่ยพี่น้องผม พอสมบูรณ์ ข้ามน้ำพี่น้องผมข้ามน้ำใส่ตีนเปื้อนมาเลยบ่ดูนี่
เออน้ำเกือบ
โอ้ล่ะพี่น้องผม
เกือบถอดได้พ้นเลยเกือบ
เลี้ยงสายลายอยู่บาดนี่ โอ้นี่หยังใบไม้นี่ค่อยหา แนวห้องใหม่บ่
เออหาในห้องไหม
แนวห้องคือกระตายคือขี้ลายแหละ พี่น้องผมฝนตกไหมโอ้ยฝนกันเนาะตกดำตกดีเนาะ
โอ้ตัวคักว่ะ เปื่อยเบิดเห็ดก็ได้พี่น้องเลย
<laughs> นี่ครับผม มากับพอได้แกงนะผมเนาะ
พอได้กิน
พอได้กินครับผม
มัน
สี่ดอก
มาไป
ไป มีแต่ดอกไม่มีไข่บ่ หึ หึ มาได้เมื่อวานนี่ก็ดี
มากับเก่า
ยังไม่เห็น
ไปคือเก่ามามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเลย
ได้คือเก่า ได้คือเก่าพี่น้องผม มายามเด็กก็ได้ตลอดครับผม แต่ว่าก็ได้บหลายนะพ่อสมุนนะ
ครับ
ไปครับผม นี่ครับผม อืมเดี๋ยวดอกเห็ดระโงกขาวอยู่พี่น้องผม ดอกงามๆ
ถือฝนแห้งใหญ่ไว้พี่น้องเลย
ไงไว้เดี๋ยวเมื่อฮอดเฮือนเราก็บานไปตัวนี้
ขลาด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 ขึ้น
เมื่อเฮือนสิบ่บานบ่
เออบานยามันดอก อันได้สำนี้ฮะ
<laughs> พอจะได้พี่น้องผม
อืม
สองเลยพี่น้องผม นี่ครับผม ขาวๆงามๆ
อืมแตงเหรอ
สะอาดสะอาดแน่ในครับผม
แตงเหรอ
ไป เนี่ยพี่น้องผมอันนี้ก็มีได้แต่ว่าจงไว้เป็นเสื้อครับผม
อืมเสื้อซะนะ
นี่
อันแบบนี้หันเอาอยู่
พูดนะ
โอ้เมื่อวานนี่ก็มาอยู่เนาะ
มาได้แต่ว่ามันอยู่ในดินอยู่เหรอ
เอา เอาก็ถ้าก็บานเร็วแท้
ฮะ
ก็บานไว้แท้
บานใส
เห็นไหม
อยู่ใช้บานฮะนะจุ่มนะ
เห็นไหม แล้วสมบานนะ
เออซุ่มบานเนี่ยเข้าไปย่างไปนี่เหรอ <laughs> แห้งอะไรแห้งบานเร็วนี่พี่น้องผม
อืม เขาจะบอกแบบนี้
เอาอยู่ดอกงามๆ เอาอยู่บ่เอาไปเฮ็ดเสื้อไหม
เอาเถอะสันเอา
เอาไปเฮ็ดเสื้อครับผม
เห็นพวกเหลืองนี่เสื้อผักจะได้เนาะ
อืมมันงามครับผม
ใส่ถุงยางไม่เป็นยังไง
อืม เดี๋ยวเราค่อยแยกก็ได้ จังไหนค่อยแยก นะครับผม โอ้ยเกือกดินมอกลอกอยู่บาทนี่ โอ้ย พี่เลือกเอง
อืม
เลือกขนาดเนาะ
เพราะฉะนั้นขีดซ้ายถมเนาะ น้ำพัดขีดซ้ายมาถมมันก็ อยู่เลือกแล้ว โอ้
โอ้
ไป
เอาเมื่อวานเด้
อันนี้เป็นจืดๆนี่พี่น้อง
บ่เหลืองปานใดเนาะ
เออ เหลืองเพราะอันไปมอยนี่นะ
<laughs> อันนั้นครับผมเหลืองเพราะเป็นจืดๆ
<laughs> อืม คนละ
บ่เหลืองมันสิเหลืองคนละแบบเลย
มันคนละพันบ่
ฮะ
คือแบบใดวะมันหมุนมันหมุนยากเลยบ่
บ่บ่บ่ หมุนยากปานใดก็สีเหลืองคือเก่านี่จังขนาดแต่ตัวนี้ยังสีเหลืองเนาะ มันคนละสีอยู่แถวนี้มันอยากออกสีอยากออก เป็นเขียวๆเป็นเห็ดอยากออกสีเขียว
โอ้เลิก เลิกขนาดเลยพุ่น
เขียวอ่อนๆเหลืองๆอมเหลืองอะนะ
อืมเหลืองอ่อนๆ ก็ปั่นเขียวอ่อนเนาะ
<laughs> เอ้านี่พี่น้องผมได้เติมกันมาแล้วครับผม ไป
เนาะเห็ดเพิงยังไง
หืม
นี่เนาะ
พ่อกำบ่
โอ้เห็ดเพิงแดง
เห็ดผึ้งแดงพี่น้องผมดอกใหญ่เด้
อืม ปาดอยู่เลยเนาะ ปาดเป็นเสื้อขา
มัน มันเฒ่าบ่
อืม
อือหือพูดอะ
คน
ไข่กันช่วงหน่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนออกเด้อนี่พี่น้องไงนี่
โอ้ยอย่าเอาปานนั้นเถอะเว้ย
มันอยู่เลือกเนาะ
เออ ถมไว้เด้ ปาดแล้วก็ถมไว้นะ ก้นคักก้นแน่เฮ้
มันนั่นสิบ่ หาไข่บ่
ไข่หั่นน่ะ
โอ้ไข่อีหลี
พูดน่ะ
ผู้รู้นี่
ไข่โปโลไปเรื่อยอยู่ เอาจิ้มเอา เอาเอามีดหักเด้ <laughs> คือเป็นที่ดังแป๊กเลยตรงยานี่
หักไม่ขาด
บ่ ไปพี่น้องผม เนี่ยพี่น้องผม
เนี่ยเกิดอยู่นี่ก็เกิด พี่น้องนี่
แบบนี้ก็เกิดเนาะ
น้ำขี้เหงื่อ มันน้ำพัดมาหนะ พัดเสื้อมา
โอ้ยเอาปาดปาดเอาแต่อันนั้นนะอย่าไปขุดเอาขี้ดินว่ะ
นี่บ่
เออ นั่นพอแล้ว
ไป
นี่นี่นี่
เอามีอีกแล้วบ่
ละโงกเหลืองเออบ่แม่น
โอ้เห็ดเพิงอันนี้
เห็ดเพิงแดงลืมไปเห็ดละโงกเหลือง
อืม ดอกงามๆเนาะ
ดอกงามงาม
พอดีเลยพี่น้อง พี่เลย ไป
นี่พี่น้องครับผม พี่ยึกแล้วพี่น้องครับผม
เอ้ยมาพ่อ
ยางมาพ่อ
เห็ดระโงกเหลืองซื้อเลอะอยู่ พี่น้องนี่
เน่าถิ่มก็มีนะพ่อหนุ่มเนาะ
เอ้ยมาเมื่อวาน
มาบ่ฮอดพี่น้องผม
คำก่อน มาคำโพดเมื่อวานนี่
ชุดนี้ยังเป็นไข่เนาะคันมาเมื่อวาน
เออไข่นั่น
เฮ็ดความออกพี่น้องผม
ออกอยู่เบิดปีเนาะ
แต่ว่ามันความออกมันออกมาสองมือเลย
เออ
สองมือเลยพี่น้องผม
บ่ได้ว่าจะสองมือแล้วมันออกมาตลอด
แต่ว่าเราบ่ได้มาซื้อ
อืม ออกมาตลอดแต่ว่ามันจะออกมาเป็นหมู่ แต่ว่าสองสามมือมันจะออกเป็นหมู่ออกหลาย
ฝนตก ฝนตกอันเร่งเนาะเฮาเลยก็เลยบ่ได้มานึกว่ามันบ่ออกอะนะ
อืม
ลองซื้อเลย
สะอ่อนแท้ๆเว้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อเจอนำกันเด้อ
ปาดอันนี้เลยนี่เออ ปาดอันจุด เธอเธอเดียวได้ไหม
มันมีใครบ่
เอออะไรพอละ โอ้คือบเรียงเรียงจุบเจียนี่พี่น้องครับผม เอียงนี่คือ เป็นยังไง
อันนั้นคือเหลืองคักแท้นะพี่น้องเด้อมึงมึงให้พี่น้องมึงดู
อันใด
ซุ่มน่ะ
โอ้ยเฮ็ดกินมาได้ เฮ็ดกินเฮ็ดวะ
แต่ว่าอันนี้เอาไปเฮ็ดเสื้อเนาะ
เออเอาไปเฮ็ดเสื้อก็ได้ มันอยากเปื่อยพี่น้องผมมันดิมันอยากเปื่อยถึกฝนยังเปื่อยเร็วครับผม
อืม เฮ็ดเสื้อแน่ จงไว้แน่นะ
ครับผม
จงไว้เฮ็ด
ตัวนั้นเอ๊ะจังได๋ฮะ
เป็นก็เฮ็ดเสื้อ
เอา
เอาอยู่เอาแบ่งไว้แน่ครึ่ง
เอาไว้บ่ไปไปเอาดอกจุ่มกันซะ แบ่งไว้ก็แบ่งแบ่งเอ็ดเสื้อไว้ครับผมพุ่นน่ะ สามสี่ดอกตัวนี้ โอ้ยเน่าจิ้มครับพุ่นน่ะไข่ก็มี นี่ครับผม หืมบุญมาบัดนี่ นี่ครับผม หืม ปรุปิริอยู่บ้านนี่ หืม มาแล้ว ไปแล้วใครบ่ตั้งเงินเอาออกตรงไหน พุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่น
เออ
พี่น้องผมสามดอกอีกพุ่นน่ะ มาพี่มานี่นี่บน โอ้ หมุนปลาพี่น้องผมสั้นเนี่ยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องผม
ปลาอะไร
หมุนปลาหน่อไม้ไรเนี่ย หน่อไม้ไรก็ยังไม่เกิดดอก
เกิดแน่ก็มีบ่เกิดก็มีพี่น้องเลย
ทางโคกมันยังไม่จะเกิดหน่อไม้ไร เนี่ยผม
คนคือไก่มาอยู่เขาคือบ่เข้ามานี่เนาะ
อืมดอกงาม นี่ครับผมนี่ดอกงามเลย โอ้ยอะไร
ไป
ไปพี่น้องครับผมไปโอ้พุ่นน่ะเหลืองอยู่พุ่นน่ะ พูนเลี้ยวไปอยู่พุ่นเหลืองอยู่พุ่น
เรื่องเลืออยู่พุ่นบ่
เอาไปพี่น้องผมไปพ้อกันอยู่พุ่นละ เนี่ยครับผม เดี๋ยวมาว่ามันชื่อดอกเดียว ชงหุงนะท่าน
อืม
นี่ครับผม ไป ช่องดูกันผม นี่พี่น้องผมดอกใหญ่ครับใหญ่แน่ คุณนะ
เฮ็ดเธอเลออยู่บ้านนี้
<laughs>
<laughs>
นี่ครับผม
คุณน่ะสองดอกบ่
สองดอกกันแล้ว
อืมคนไก่มาอยู่เด้
ไก่มา
เขาเขาบ่เห็นเนาะ
ไก่มาแต่ว่าบ่ได้มาพี่เบิ่งทรงคันมาพี่เห็นบ่เหลือทางเห็น
เพื่อน
ดอกใหญ่ปะนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ครับผมงามงาม
เนาะ
อ๋อดอกหักซะเนาะ
ฮะ
ครับผม
โอ้หนัก ได้สามโลแล้วนี่
ไป
หนักตึงแล้วนี่
เนี่ยพี่น้องผม คนบุญเดียวมาเห็นดอกเดียวมันบังกันพี่น้องผมเลี้ยงกัน
เดี๋ยวมัน มาจะเทิงพุ่นเด้
หึ
เดี๋ยวมันจะเทิงมันมันบังกัน
เลี้ยงกันใส่ลายอยู่บ้านนี่ งัดฮุบเอาเบิดทันนะ ฮุบเอาเบิดทันโลด
เอา
อ้าวเห็นอยู่บ่บอกว่าแล้ว
คารถมัน คารถ
ดูส้ม
ออกซะนี่มันดำ
อืม เอาจัดการครับผมบันไปไป
มันมีอีกบ่
เนี่ยพี่น้องผมอันนี้เห็ดยังน้อยเนาะ โอ้โหอยากเปื่อยแล้ว นี่ครับผม
เออเห็ดกอบ่
นี่เอาพ่อสมบูรณ์ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
โอ้ได้อยู่บางสามโลแล้วนี่
ตอนนี้
หัวแก้วบักใหญ่เลยนี่
นี่ครับผมก็มีเสื้อพร้อมแล้วก็จุ่มพวกจุ่มเอาไว้นี่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับผม กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะพี่น้องผมถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
ดีครับผม
นี่ครับผมกลับไปก็จะไปแกงเห็ดคือเก่าเลยพี่น้องผม ไปเอาไปเลย